สวัสดีครับผมชื่อนายภูวิศ ชนะสงคราม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศวัดศรีมงคล
บาดนี้นำมาลา สักกาถวยถึงเจ้า น้อมเอาธูปเทียนทอง ใส่ซองห้องเฮืองแจง เอกแตงแปลงบายสี มาลีหอมโหยเฮา ลูกเอามาวอนไหวน้อมใส่แทบบาทา ห่มทอนจิตศรัทธา กราบบูชาองค์มุนี สรรเสริญปู่คำพีและยักษ์สีปู่พิราบ กราบขอ
อันนี้คือที่โดดเด่นของวัดบ้านน้ำปีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รับชมจนถึงตอนจบครับ